สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันลอยกระทง ที่นี่นะครับคืออำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือบริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ บริเวณจัดงานลอยกระทงของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับ ขบวนแห่นะครับมาถึงอ่างเลิงซิวนะครับ พอขบวนแห่มาถึงอ่างเลิงซิวนะครับ ประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับ พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานก็ถือกระทงมาก็มาลอยนะครับ ลอยในอ่างเลิงซิวนะครับ ยังไม่มืดนะครับ ประมาณ ห้าโมงกว่าๆนี่ครับบริเวณจัดงานอ่างเลิงซิวสวยงามมากครับ ประดับประดา อันนี้เป็นร่มหลากสีนะครับ ทางเข้า เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปชมนะฮะถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ หลังจากแห่เสร็จนะครับ พี่น้องก็เข้ามาในบริเวณจัดงาน นี่ครับคือประตูทางเข้านะครับ ก็จัดได้สวยงามครับ เป็นร่มนะครับ ร่มหลากสี ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟนะครับ แสงสีสวยงามมาก นี่ครับ พี่น้องที่ร่วมขบวนแห่นะครับ พอมาถึงบริเวณงานก็เดินชมนะครับ เดินชมบริเวณงาน สวยงามครับ ประดับนี่ครับ โคมไฟที่มีสายประดับยาวๆนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ อันนี้ยังไม่มืดนะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะฮะ ถ้าเปิดไฟนี่จะสวยงามมากครับในตอนกลางคืน ขบวนแห่มาถึงประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมบรรยากาศนะครับ ของพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นคุณครูมาจากต่างประเทศนะครับ มาสอนอยู่ที่โรงเรียนกุฉินารายณ์นะครับ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มาจากประเทศแคมารูนนะครับ ผมได้สัมภาษณ์ตอนขบวนแห่นะครับ สายหลากสีนะครับ โคมไฟสายยาวๆ ตอนกลางคืนเปิดไฟจะสวยงามนะครับ อ่างเลิงซิวจะมีเกาะกลางนะครับ บริเวณที่ผมอยู่นี่คือบริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะฮะ กำลังถ่ายรูปครับ ใส่ชุดภูไทยสวยๆนะครับ สาวภูไทย อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ สวยงามมากครับ ชุดภูไทย นี่ครับ ชุดภูไทยนะครับ สาวสวยทั้งหมดนะครับ ใส่ชุดภูไทยสวยๆโบกไม้โบกมือให้กล้อง
กุฉินารายณ์นะเนาะ กุฉินารายณ์
นี่นะครับ พาพี่น้องเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ยัง ห้าโมงกว่าๆนะครับ ยังไม่มืดนะครับ ขบวนแห่มาถึง พี่น้องก็เข้ามาเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับ ถ่ายภาพเซลฟี่สวยๆนะครับ กับบรรยากาศวันลอยกระทง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ณ บริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นบริเวณจัดงานที่ เหมาะสมนะครับ ที่สวยงามมาก เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำพุด้วยครับ แล้วก็ติดถนนใหญ่นะครับ ไปมาสะดวก เป็นอ่างที่อยู่กลางเมือง กุฉินารายณ์นะครับ นี่ครับ ซูมให้ดูพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ อยู่ฝั่งทางด้านสิมนะครับ อันนี้เป็นสิมนะครับ สิมกลางน้ำ ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ดำนะครับ เป็น หลวงพ่อประจำอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ อันนั้นเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง นะครับ ที่มาจากอำเภอสมเด็จจะไปมุกดาหาร เพราะฉะนั้นเป็นบริเวณที่สวยงามแล้วก็เหมาะสมครับ นี่น้ำพุนะครับ เปิดน้ำพุให้พี่น้องได้ชม ห้าโมงกว่าๆนะครับ จะเปิดทุกวันนะครับ ประมาณ ตอนเย็นๆนะครับ อันนี้เป็นดอกบัวนะครับ บัวขาวนะครับ เป็นสัญลักษณ์ ของอำเภอบัวขาว อำเภอบัวขาวเดิมเป็นชื่อบ้านว่าบ้านบัวขาวนะครับ เมื่อมาตั้งอำเภอแล้วก็ตั้งว่า เป็นทางการว่าอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เพราะนั้นอำเภอบัวขาวกับอำเภอกุฉินารายณ์อันเดียวกันนะครับ นี่ครับชุดภูไทยสวยๆกำลังถ่ายภาพ นี่นะครับ เซลฟี่สวยๆครับลงโซเชียลนะครับ ทุกวันนี้ทันสมัยครับโทรศัพท์เครื่องเดียว
ที่สามารถเก็บภาพนะคะ แล้วอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะที่เราจะ
ถ่ายภาพลง โซเชียลได้หลายแพลตฟอร์มนะครับ
แสงไฟนะคะยามค่ำคืนที่สวยงามมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok
เก็บภาพ ไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะคณะครูโรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์
Instagram โอ้หลายแพลตฟอร์มครับ โบกไม้โบกมือสวยๆนะครับ
ทุกท่านเลยนะคะที่ยังไม่ได้ร่วมถ่ายภาพนะคะเชิญมาร่วมถ่ายภาพที่หลัง
นั่งพักผ่อนนะครับ หลังจากแห่อันนี้เป็นกระทงกระทงที่ ไม่เป็นพิษ สิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นขนมปัง แล้วก็ต้นกล้วยนะครับ เป็นอาหารปลาด้วยครับ ขนมปัง
นะคะนำส่งเพลงได้บริเวณข้างเวทีได้แล้วค่ะ
หลังจาก แห่มาก็นั่งพักผ่อนนะครับ
ขออนุญาตจะเตรียมเพลงสำหรับการรำนะคะเรียนเชิญ
สวัสดีครับ
นะครับ
ค่ะ
ถ่ายได้เด้อ
ตอนนี้แสงไฟนะคะกำลังเริ่มจะ
อันนี้เป็นเวทีสำหรับ
ส่องสว่างนะคะให้นะให้
เปิดงานนะครับ เวทีกลาง
ทุกท่านได้เก็บภาพนะคะอันสวยสดงดงามนะคะในวันในค่ำคืนนี้นะคะ
ลอยกระทงอำเภอกุฉินารายณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิว นี่ครับเป็นเวทีกลางนะครับสำหรับเปิดงานในค่ำคืนนี้นะครับ ลอยกระทงอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ประดับประดาบริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิวได้สวยงามมากนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่มาถึงแล้วท่านประสงค์ที่จะดื่มน้ำเย็นๆนะคะรับชากาแฟเรามาดื่มน้ำเย็นๆด้วยกันนะบริเวณด้านหลังเวทีเลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ น้องๆจากโรงเรียนบัวขาวได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากคุณครูแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนางรำนะคะให้ไปนั่งที่เก้าอี้ได้เลยแล้วก็นางรำจากโรงเรียนกุชินารายณ์นะคะน้องๆนั่งบริเวณเก้าอี้ของตัวเองได้เลยค่ะ
อันนี้คือบริเวณที่ลงไป ลอยกระทงนะครับ จะเป็นแพยื่นลงไปในอ่างเลิงซิว ก็ถือว่าจัดได้ ดีมากครับ ทางเทศบาล เมืองกุฉินารายณ์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนที่จะ มืดค่ำนะครับ ขบวนแห่มาถึงก็ พี่น้องนะครับประชาชนก็มาถ่ายภาพนะครับบางทีก็ลอยกระทงเลยครับ นี่ครับกระทง สวยๆนะครับ เป็นดอกบัว อันนี้เป็นบัวขาวนะครับใหญ่ๆกระทงเป็นบัวขาวลอยอยู่กลางอ่างเลิงซิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอ บัวขาวหรืออำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้พี่น้องได้ชมนะครับ
ค่ะ ประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่พี่น้องที่รอนะคะพิธีอันสำคัญของเรานะคะ
อันนี้เป็นน้องๆนักเรียนนะครับกำลังลอยกระทง
ก็คือพิธีขอขมาพระแม่คงคานะคะ ตอนนี้เรารอท่านประธานสักครู่ท่านประธานกำลังเดินทางมาถึงนะคะ
แขกผู้มีเกียรตินะครับก็จะนั่ง
ท่านประธานของเราในวันนี้นำโดยท่านอ้อมอาบุญทิวศรีท่านนายอำเภอกุฉินารายณ์ของเรานะคะ
รอนะครับ จะทำพิธีขอขมาลำบวงสรวงประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับ
รอท่านประธานสักครู่เนื่องจากข้างนอกนะคะ มีประชาชนเรานะคะมาเที่ยวชม
อย่างนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่าๆ
ประเพณีลอยกระทงของเราเป็นจำนวนมากนะคะส่งผลให้รถติดนะคะเดี๋ยวเรารอท่านประธานสักครู่ค่ะ
ชมบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับนี่ครับมองเห็นสิมกลางน้ำ
เรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกท่านนะคะสามารถที่จะ
นี่คืออ่างเลิงซิวนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
เข้ามานะคะ รับประทานอาหารว่างนะคะแล้วก็ตลอดจนรับชากาแฟน้ำเย็นๆของเราณบริเวณด้านหลังเวทีได้เลยค่ะ
ปลาเยอะนะครับในอ่างนะครับ จะเห็นปลามา กินขนมปังนะครับ นี่กระทงขนมปังครับปลาชอบ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ